ขนมไทยอะไรเอ่ย
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
พี่เฟย์คะ
คะ
บุตรเขานัดเราไว้ที่นี่จริงๆเหรอคะ
แน่ค่ะ เพราะว่าตามจดหมายที่น้องบุตรส่งมาเนี่ยเขาบอกว่าให้มาเจอกันที่สวนเฉลิมภัทรราชินีนะคะ เอ๊ะน้องโทนี่ช่วยดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ใช่แน่เหรอคะ
ใช่ค่ะนี่อยู่ไหนนะ
อยู่ข้างในแล้วหรือเปล่า
อ้าวน้องบุตรสวัสดีค่ะ
น้องบุตรเองค่ะที่เขียนจดหมายถึงพี่ทั้งสองคน ที่จะชวนมาเที่ยวสุพรรณบุรีค่ะ
โอ้โห น้องบุตรมาแล้วพี่เฟย์กับพี่ปั้นแล้วก็น้องโทนี่เนี่ยมองน้องบุตรอยู่ตั้งนานถ้ามาพร้อมหน้าแล้วเรามาสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการขนมไทยอะไรเอ่ยมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบุตรคนสวยจากเมืองสุพรรณมารายงานตัวแล้วค่ะ
สวัสดีครับ และผมโทนี่ครับ
เอ๊ะว่าแต่วันนี้เนี่ยน้องบุตรมีของดีอะไรของเมืองสุพรรณมาอวดพวกเราบ้างนะ
มีของเยอะแยะเลยค่ะ รับรองสนุกแน่ค่ะ
อ่ะถ้างั้นไปเลย ที่กรุงเทพไม่ค่อยได้เห็นต้นไม้อย่างนี้ แต่ว่าที่นี่นี่ต้นไม้นี่หลายพันหลายชนิดมากเลยเห็นแล้วสบายตาเนาะ
ใช่แล้ว
แต่
ร่มรื่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ้าวว่ายังไงมาไงลูกบุตร
นี่ป้าแดงค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ามาไงเลยจ้าบุตร
ที่หนูจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านนะ
เหรอมาเที่ยวมาจากกรุงเทพเหรอคะ
ค่ะ
อ้าวค่ะอ้าวงั้นเดี๋ยวไปดูบ้านป้าบ้านป้ามีต้นไม้เยอะแยะเลย
เออได้ครับดีครับ
เที่ยวกันค่ะอ้าวเข้าไปข้างบ้านเลยค่ะอ่านะไปดูมีต้นไม้เยอะแยะเลย
ใช่
คนสุพรรณเขาทำไร่ทำนากันนะลูกที่เห็นนาเนี่ยปลูกต้นไม้กันเยอะแยะเลยลูกอ้าว
มาที่ป้าผมไปหาได้นะ
โอ้พี่เข้ามาแล้วนี่อะไรนะเนี่ย
ปลาม้าครับ
ปลาม้า
จะหามาได้ทั้งสองสามที่ครับ
โอ้ตายนี่หลายวันเลยเพิ่งจะมาเนี่ย
ปลาม้า
อะเคยได้ยินไหมลูก
ถ้าทำไมถึงเรียกว่าปลาม้า
นี่ตรงนี้มันเหมือนม้าเห็นไหมเนี่ย
เวลาร้องเนี่ยค่ะจะร้องว่าฮี
โอ้คล้ายกันมันร้องเอ๊ะเอ๊ะมันร้องเบาๆลูก
อ๋อเหรอคะ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวผมไปธุระก่อนดีกว่าครับป้า
อ้าวอ้าวขอบคุณพี่กันนะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวขอบใจนะอาจ้าจ้าโอเคอ่าอ่าช่วยกันอ่าไปเดี๋ยวไปชมสวนต่อ
ไปกินคนเดียวนะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันอ่านี่นี่ต้นไม้อะไรรู้จักไหมลูกนี่ข้างบนนี่ดูที่ต้นอะไรลูกเคยเห็นไหม
ต้นตาล
อ่าบุตรบอกเพื่อนที่ต้นตาลเป็นยังไงลูกทำได้ทำขนมทานได้ลูก
ใช้ทำน้ำตาลปี๊บใช่ไหม
ใช่ค่ะอ้าวไปเราไปเก็บกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปทำขนมทานกันอืมดูดูที่ทางนู้นมีไหมลูก
ได้ไหมครับ
โอ้หอมจังเลยครับ
นะลูกที่หอมมาใช้ได้เลยลูก
โอ้ พี่เฟย์สองลูกเลยเหรอคะ
ลูกนี้นี่เนื้อเหลืองดีนะคะ
อ๋ออันนี้ใช้ได้ลูกเยอะแยะละ ดมเห็นไหมเหมือนน้ำตาลไหมลูก กินเหมือนน้ำตาลไหมโอเคบุตรได้กินแล้วดมไหมลองดมอ่า
อันนี้พอเก็บลูกตาลเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
ค่ะเดี๋ยวเราเจออะไรเราก็เก็บไปเพราะวันนี้เรามีปลาใช่ไหมเราจะทำต้มยำปลาให้ทานแล้วก็จบเสร็จมีขนมด้วยแต่ยังไม่บอกขนมอะไร
ได้เลย
โอเคค่ะ
แม่น้องๆพอป้าแดงบอกว่าจะทำต้มยำปลาม้าของดีของจังหวัดสุพรรณให้กินแล้วก็ช่วยกันเก็บเครื่องต้มยำกันเป็นพันละวันเชียวนะครับแต่เอ๊แล้วที่คุณป้าให้เก็บใบไผ่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกันนะเนี่ย
ดึงดึงใบออกมานี่ นี่ดึงดึงเลยลูก
อย่า
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำขนมน้องน้องเฟย์ต้องไม่เคยเห็นแน่ๆเลยเอาใบใหญ่ๆนะลูก เพราะเดี๋ยวเราจะได้วางได้
ได้เลย
ค่ะ
แล้วมันมีมะเขือด้วยเอาเดี๋ยวเก็บมะเขือไปเผื่อไปกินกับน้ำพริกไป
นอกจากจะได้เก็บเครื่องต้มยำจากต้นกันสดๆแล้วแต่เดินคุยกันไปเก็บกันไปแน่ใจนะครับว่าได้เครื่องต้มยำครบแล้ว
ไปเสร็จแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวได้ไปทำกันลูกพร้อมแล้ว
ไปเลยค่ะงั้นเรา ลุยกันเลยดีกว่า
ลุยลุยเลยลุย
ได้
ไป
เดี๋ยวจะได้ไปทำต้มยำฝีมือเราแล้ว
ได้กลิ่นอะไรไหมเนี่ย
ได้กลิ่นหอมๆนะคะ
เรายังไม่เฉลย
ใช่ค่ะใช่กลิ่นในกระทะนี้หรือเปล่าคะคุณป้า
ใช่ใช่ทคุณยายทำอะไรเนี่ย
ทอดปลาค่ะ
ทอดปลา
ปลาอะไรคะปลาม้าหรือเปล่า
ใช่มั้งปลาม้าปลาม้าตัวเล็กอ่าเดี๋ยวเราจะทำต้มยำอะไรเออ
ต้มยำปลาม้า
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะให้ทำปลาก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาเตรียมอุปกรณ์นะเดี๋ยวเราให้คุณยายทำปลา เอาไว้ในนี้เดี๋ยวคุณยายมาทำ
ช่วยด้วยได้ไหมคะ
ช่วยด้วยได้โดยการเตรียมอุปกรณ์ทีนี้ป้ามีมีดให้เนี่ยป้องกันความความแหลมก็ไปทิ่มก็เลยปลาปลายมุนมาให้น้องโทนี่เอาพริกออกมาลูกเอาพริกออกมา น้องบุตรฉีกใบมะกรูดแล้วหั่นหอมปอกหอมปอกอย่างนี้นะ
พอเข้าครัวมาป้าแดงก็ไม่รอช้าแบ่งหน้าที่ให้เด็กๆช่วยกันทำเครื่องต้มยำทั้งปอกทั้งหั่นทั้งทุบพอเสร็จป้าแดงก็ให้เด็กๆไปล้างมือนั่งรอกินต้มยำปลาม้าตัวโตที่ป้าตั้งใจทำให้เด็กๆได้ลิ้มลองรสชาติเนื้อปลาม้าสดๆและเครื่องสมุนไพรใหม่ๆจากสวนหน้าบ้าน ท่าทางต้มยำปลาม้าหม้อนี้จะอร่อยสุดยอดไปเลย
มาแล้วรอนานไหมจ๊ะ
ไม่นานค่ะ
ต้มยำปลาม้าจ้า โอ้โหลองดมลองดมดมดม เป็นยังไงเป็นยังไงหิวไหมลูกหิวไหม
พอต้มยำมานี่
อ้าว
หิวเลยค่ะ
อ้าวตักข้าวแจกกันเลย
น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องปั้นตักข้าวให้นะ
แล้วนี่อะไรมาก่อน
ปลาม้าค่ะ
อ่า อ่าใครบ้างยังไม่เคยทานปลาม้า
น้องแป้นค่ะ
สามท่านและคุณน้องบุตรล่ะคะ เคยแล้วอร่อยไหม
รสชาติเป็นยังไงคะน้องบุตร
อร่อยไหมลูก
อร่อย
โอเคอ้าวลองลองใครจะลองชิมเป็นคนแรกหลายอย่างเห็นไหม อ้าว น้องโทนี่ปลาครับ
รสชาตินี่คือเนื้อปลาเนี่ยจะนุ่มแล้วก็ เค็มๆนะคะ
ปลาเค็มใช่ไหมคะลูก เค็มปลาตัวเล็กปกติตัวใหญ่เขาจะไม่มาทำปลาเค็ม อ่าเพราะมันหายากอ่าน้องบุตรอ่าปลา ช่วยช่วย
กลิ่นมันหอมๆอ่ะ
อ่า ทานปลาเยอะๆมาบ้านป้าต้องทานเยอะ
นี่อย่าลืมเก็บไว้ให้คุณพ่อคุณแม่กินด้วยนะคะ
ๆค่ะ แล้วอย่าทานเยอะนะเพราะเราจะต้องมีคือขนมไทยของเมืองสุพรรณ
อืม
แล้วขนมอะไรเหรอคะ
มันมีชื่อว่าปลาข้างหลังเฉลยเลยดีไหม
ดีค่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ค่ะ
อ่าแล้วทานอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
พอได้ยินขนมไทยนี่ก็อิ่มขึ้นมาเลยแต่ว่า
แต่ว่ามันมีข้อแม้ว่าเราต้องช่วยกันทำ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นขนมที่ต้องช่วยกันทำความคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวไม่อร่อย
สรุปแล้ว
มีชื่อว่าขนม
ขนม
ลองทายสิคะ
ขนมไข่ปลา
รสชาติมันเป็นยังไงคะ
หวาน แล้วก็กลิ่นมันก็หอม
หอมอะไรคะ
หอมลูกตาล
หอมลูกตาลอ๋อที่เราไปเก็บกันใช่ไหมคะ
คุณป้าบอกให้เราไปเก็บก็เพราะว่าจะเอามาทำขนมอันนี้
ใช่แล้วนะคะอยากรู้ไหมว่าทำไมถึงชื่อขนมไข่ปลา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สงสัยไหมคะ
รูปร่างมัน
ใช่ใช่ไหมคะ
เพราะว่า พอมองเห็นปั๊บเนี่ยก็จะมองว่าเหมือนไข่ปลาแต่สงสัยอีกไหมว่าไข่ปลาอะไร
ไข่ปลามา
รู้ไหมคะ
ไม่รู้เลย
อ่าต่อไปนี้จะเฉลย
ไข่ปลาม้าหรือเปล่าคะ
แทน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 
ไข่ปลาสลิด
ไข่ปลาสลิด
อ่าทีนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไข่ปลาสลิดเนี่ยจะรูปร่างเป็นยังไง
อยากรู้แล้วค่ะ
รีบรีบทานรีบรีบอิ่มเลยแล้วเดี๋ยวเราได้ไปเตรียมเครื่องทำกัน
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเรากินต้มยำให้หมดแล้วก็กินปลาตัวนี้ให้หมดแล้วไปทำกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
อ่าได้เลยน้องบุตรละคะเร็วๆทานกันเลยเพราะเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมเครื่องอีก
ปลาม้าเป็นปลาน้ำจืดมีถิ่นอาศัยอยู่ในลุ่มน้ำภาคกลางเช่นแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงแม่น้ำโขงเลยนะครับซึ่งในสมัยก่อนนั้นปลาม้าเป็นปลาที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดสุพรรณบุรีจนถึงขนาดมีอำเภอชื่ออำเภอบางปลาม้ากันเลยทีเดียวส่วนชื่อปลาม้านั้นก็ได้มาตามลักษณะของครีบหลังที่ยาวไปจนถึงหางเหมือนหัวของม้าที่มีแผงขนยาวด้านหลังและปลาม้านี้ก็มีความสามารถพิเศษที่สามารถส่งเสียงร้องได้จริงๆด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาค่ำๆปลาม้าก็จะส่งเสียงผ่านกระเพาะลมขนาดใหญ่ที่แข็งแรงออกมาให้เราได้ยินกันด้วย และเนื้อปลาม้าก็มีรสชาติอร่อยคนจึงนิยมกินกันเป็นจำนวนมากทำให้ระยะหลังมานี้ก็หาปลาม้าได้น้อยลงด้วยล่ะครับ
อยากรู้จักขนมไข่ปลากันหรือยังคะ
อยากแล้วค่
อยากแล้ว
อ่าเรามาดูส่วนผสมของเรานะคะอันแรกเลยก็คือลูกตาลทีนี้
ะ
ค่ะ
ขั้นแรกเลยเราก็จะแกะเปลือกนี่ออกแกะง่ายไม่ยากหรอก
พี่บุตรคะ พี่บุตรเคยทำหรือยังคะ
ยังไม่เคย
ที่เราจะใช้สากตัวนี้ก็คือ ตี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 ให้มันแตกตีให้มันเละ
อ๋อ น้องบุตรลองทุบไหมคะ
อ่าทุบ
อ่าทุบ
อย่างนี้เนี่ยเราใช้เป็นมือเราทุบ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 
ข้าง
เจ็บ
ทุบใช่ไหม
นี้หรือเปล่าข้างนี้หรือเปล่า
เจ็บมือ
เจ็บมือ
ทุบให้มันแยะออกไปเลยลูก
โอ้
เพราะว่าพอมันนุ่มเสร็จเนี่ยเราก็จะยีเนื้อออกได้ง่าย
ทุบอย่างนี้เลยเหรอคะ
เห็นไหม ใช่ไม่ต้องกลัวมันเจ็บมันไม่ร้อง
ขอลองทุบหน่อยได้ไหมคะ
อ่ามันไม่ร้อง แล้วก็ฉีกฉีกเปลือกออก
ขนมไข่ปลานี่เขาทำกันเป็นทุกบ้านเลยหรือเปล่าคะ
ทุกบ้านค่ะเพราะว่าจะเป็นต้นตาลที่จะอยู่ตามนา นะคะอยู่ตามทนาที่เรา
ค่ะ
ทำนากันนะคะทีนี้มันจะมีลูกร่วงเขาก็จะเก็บมาทุกบ้านก็จะเก็บมาแล้วก็เอามาทำกันพอเห็นบ้านหนึ่งทำเขาก็เลียนแบบกันทำแล้วก็
แล้วก็มาทำ
ถ่ายทอดกันลูกหลานออกมาก็ทำเป็นหมดอ่ะนี่
อืม
มันก็จะเป็นเม็ดออกมาอย่างนี้
อ๋ออันนี้จะเป็นเม็ดแล้วก็ควักออกใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้เป็นเม็ดนะเดี๋ยวเราจะยี
เอาผ้าคลุมด้วยนิดนึง
ผ้ารองผ้ารอง จับอย่างนี้นะคะยียี อ่า
นอกจากวิธีแบบนี้
เราผสมน้ำอะค่ะ
วิธีแบบนี้เรายังใช้วิธีอื่นได้อีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ อ่าอันนี้นะจะยีง่ายขึ้นก็คือเอามาชุบน้ำ
จุ่มน้ำ
ใช้วิธีเดียวกันกับ
อ่า
เราที่จะใช้สีธรรมชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าลูกตาลนี่จะเป็นสีสีธรรมชาติ
อ่าเดี๋ยว
ผัดกันผัดกันลองดีจะได้ทำกันทุกคนนะคะลองปล่อยอีกลูกนะคะเผื่อไม่พอเอามาอ่า
ได้ค่ะ อุ้ยเสียวจัง
อ่าทุบเลยทุบเลยไม่ต้องกลัวเจ็บทุบทุบให้แตกๆจะได้ยีง่ายๆอ่า เอาละ เดี๋ยวเราก็จียีได้เนื้อเสร็จแล้วก็จะไปเกลอะในนี้นะลูกตาลเนี่ยยังทานเลยไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะมันจะขม
อ้าวเหรอคะ
ๆอ่าที่ทำอันนี้ยังทานไม่ได้เลยจะต้องไปเอาน้ำขมออกเขาเรียกว่าการเกลอะ
อ้าวแล้วอย่างนี้เรา
การเก
อ๋อ
ใช
ลอ
การเกล่อะ
ใช่ เห็นเนื้อเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อตาลที่เรายีออกมาหอมหอม
หอมด้วยค่ะ
น้องโทนี่ลองลอง
ลองยีไหมคะ
ยีไหมครับ
อ๋อได้ครับ
อ่าเลยลองทำยีดี ใช่เห็นไหมช่วยกันทำ
น้องโทนี่เอาเอาออกให้
เอาละพอ
ดึงเลยดึงไปเลย
อ่าคราวนี้แล้วยีเนี่ยพอแล้วนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันยังทำขนมไม่ได้นะ
ต้องมีการเกลอะก่อน
เกลอ
ใช่แล้วการเกลือคือการเอาน้ำคืนของมันออกทีนี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องเอาไปใส่ผ้าขาวบาง
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ผูกแล้วก็ห้อยทิ้งไว้ค้างคืน
อ้าว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้ เกือบอดแล้วไง
โอ้
แต่พอดีป้าเนี่ยมีทำไว้ให้เพราะรู้ว่าหนูๆจะมากัน
อ๋อ โอ้โห
ใช่ไหม
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่
เกลอะไว้
ค่ะคุณ
ะ
เรียบร้อยแล้วอย่างนี้คือเกลอะเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เวลาถ้าห้อยเนี่ยเราก็จะรีดรีดมันจะมีขี้ผงอยู่ก็ออกหมดนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะนวดแป้งแล้วนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่านี่คือเนื้อตาล
ลองจับไหมลองจับดู
นี่คือเนื้อตาล
นุ่มแล้วไม่ติดมือด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะนวดแป้งอ่ะนะจะให้นวดสองคนเลย
ได้เลยค่ะ
นะคะ คือหนึ่งแป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโล
แป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโล
ใช้ผสมแป้งข้าวเจ้าหนึ่งขีดคือร้อยกรัมนะคะแล้วก็ลูกตาลเนี่ยสาม สามร้อยกรัมสามขีดนะคะแล้วก็ผสมให้เข้ากันกับโดยผสมด้วยน้ำเปล่า อันนี้เราตวงมาแล้วเดี๋ยวเราแบ่งครึ่งกัน
อ่าตรงนี้อีกนิดนึงมาเดี๋ยวพี่เฟย์ช่วยจับ
อ่าพี่เฟย์แตกอันนี้อันนู้นแบ่งครึ่งลูกแบ่งครึ่งมา
ครึ่งแบ่งครึ่งก่อน
อืม
ระวังนะกวาดกวาดลงมาหน่อยก็ได้ใกล้ๆหน่อยก็ได้
ช่วยกัน
เอาขึ้นมาหน่อยเนาะ
อ่าอันนู้นมาลูก เดี๋ยวป้าแบ่งให้
ค่ะ
นี่เนื้อตาลยีนะคะเอาเอาผงนี้ออกนิดนึงลูก
พอแล้ว
จะเนื้อแห้งๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เอาเติมน้ำอ่าหนูเติมน้ำ
โอเคครับ
ทีละน้อยนะลูก อ่าทีนี้ตอนแรกนี้อันนี้นวดคนก่อน เดี๋ยวค่อยนวด อ่าเอาสองคนโน้น
เอาช้อน
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันใหญ่แป้งอันนี้เราสามารถทำบัวลอยได้
ค่ะ
ทีละมือทีละมือทีละมือแป้งมันน้อยอ่าอ่าค่อยๆขยำขยำเงี้ยลูก
อย่างนี้นวดได้หรือยัง
ได้ค่ะได้
อ่านวดได้แล้ว
เอาไปเอามาใส่นี่อ่าที่นวดมือเดียวก็ได้ลูกมือเดียวอ่ามันชามเล็ก
เอาแป้งออก
อีกมือนึงจับถ้วยไว้
อ่าใช่ ช่วยกันนวดให้มันเข้าๆกันลูก ถ้ามันน้อยก็เติมเดี๋ยวป้าเติมน้ำให้
อ่า
อ่าเดี๋ยวอีกมือนึงเอาจับถ้วยไว้
น่า
ใกล้ตัว
อ่าเตรียมคนนู้นเลี้ยงใบไผ่ไว้รอเลยลูก
อ๋อเลี้ยงใบไผ่ด้วย
จ้าเลี้ยงคว่ำเลี้ยงคว่ำลูก อ่าน่านน่านน่าน แล้วใบไผ่เนี่ยคุณสมบัติของใบไผ่เนี่ยมันมีความสากมันไม่รื่นเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาขนมวางไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดแกะง่ายทีนี้เรามาปั้นกัน ดูนะคะ
ได้แล้ว
หยับมาตัวหนึ่งตัวเล็กตัวใหญ่ที่เรานะคะ
ค่ะ
เราจะปั้นพอประมาณก็ม้วนลงมานี่เป็นไข่ปลาสมัยโบราณจะปั้นลักษณะนี้
ค่ะค่ะคล้ายๆเลขหนึ่งไทย
จ้ะ
น้องบุตรบอกว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ได้อย่างนี้ก็ได้อ่ะน้องบุตรปั้นแบบน้องบุตรนะคะ น้องบุตรจะปั้นเป็นรูป ง่ายๆก็คือ อย่างนี้
อ๋อ
อ่าทีนี้ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยนึกถึงปลาสลิดนะมันเป็นยังไงนึกออกไหม
มันเหมือนไข่ของ
หนูเคยเห็นปลาสลิดไหมลูก
เคยค่ะแต่ว่าไม่เคยเห็นไข่ของปลาสลิด
มันคล้ายอย่างนี้แหละค่ะลูก
มันจะเป็นก้อนๆ
ค่ะแล้วเดี๋ยวพอมันสุกมันก็จะเหลือง
แล้วเขาเอาความคิดมาจากไหนอะคะว่าทำไมถึงต้องเป็นปลาสลิดด้วย
อ๋อปลาปลาสลิดเนี่ยไข่ออกมาเขาจะเอามาตาก แล้วมันก็จะเหลืองเป็นก้อนๆก้อนๆ
อ๋อ
ทีนี้พอเขาเห็นอันนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปนึกถึงอ๋อมันเราจะเรียกขนมอะไรดี
ก็คือคล้ายๆลูก
นะตอนแรกเขาก็นึกไม่ออกว่าเรียกอะไร เอ๊ะมันเหมือนไข่ปลาสลิดทำขนมไข่ปลาแล้วกัน
อื
นะที่มาของคำว่าขนมไข่ปลาแต่ทีนี้ปัจจุบันนี้
ม
วิธีการอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นมีในกรุงเทพอีกด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่
ใช่เพราะเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นวิธีอื่นวิธีอื่นก็คือวิธีการเอาไปต้มทีนี้วิธีการสมัยเก่าเนี่ยที่มันมันง่ายคือหอมใบไผ่
ค่ะ
แล้วก็ทานแห้งๆนะทานกับน้ำตาลแต่รุ่นรุ่นใหม่นี่เขาจะหวานในตัวไปเลยอ่าอันนี้จะเต็มแล้ว อันนี้นะคะ อ้าวน้องโทนี่ปั้นได้โอ้น้องโทนี่ปั้นสวยเลยปั้นแปลกด้วย เป็นขนมเกลียว
ขนมหัวใจค่ะ ขนมหัวใจ
อุ๊ยน่ารักนะพี่เฟย์
ขนมหัวใจ
ปกติเนี่ยป้าก็ทำขนมขายอยู่เพราะฉะนั้นก็ใช้ของในบ้านเนี่ยค่ะ
โอ
ลูกตาลเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะมะพร้าวเราก็มีอยู่แล้วเราก็เอามาทำมาไปซื้อแป้งมาแค่นั้นเองแล้วก็เอาไปทำขาย
้
โอ้
เราใช้จากของที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้นต้นตาลเราก็มีไว้ปลูกไว้ไม่ไม่ทำลายมัน
ใช่
เราก็ใช้เวลาหล่นลงมาแล้วก็เก็บมาทำขนม
ดูท่าทางแล้วนี่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเพราะว่า
อ่าค่ะค่ะ
หน้าบ้านนะคะก็มีแม่น้ำอยู่ด้วยแล้วก็
ค่ะ
ตรงนู้นทางเข้าบ้านก็มีเหมือนกับว่าเป็นทุ่งหญ้าทุ่งนาด้วยนะคะ
ใช่ อย่างนี้ข้าวก็สามารถเก็บกินเองได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะข้าวเราก็ปลูกไว้ทานเองทีนี้อย่างสมมุติว่าบ้านป้าเนี่ยไม่มีมะพร้าวป้าก็ไปขอบ้านคุณยายทำเสร็จก็ขนมไปแลกกับคุณยายไปให้คุณยาย
โอ้โห
เห็นไหมแล้วบางทีคุณยายเขาทำขนมมามามีลูกตาลป้าหล่นก็มาแบ่งลูกตาลมาทำขนมตาลเราก็แบ่งกันกินกันเวลานั้นบ้านนู้นทำบ้านนี้ทำเนี่ยค่ะสมัยก่อนเราอยู่กันแบบนี้นะคะบ้านนอกบ้านนอก
เป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ใช
นี่่
อ้าว เอายังเอายัง
ขนมไทยอะไร
อ่าน้องบูดอ่าคันนี้เต็มแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ทานเราไปนึ่งก่อนนะเดี๋ยวนึ่งเสร็จแล้วเอาใครเอาไปใส่ลังถึงแล้ว ไปยกไป
อืม เรื่องนี้ต้องให้คนโตทำนะคะ
เดี๋ยวพี่เฟย์ดูน้องให้ค่ะ
อ่าค่อยๆนะลูกน้ำเดือดนะลูกอ้าวละเอาวางเลย
อ่าหลบก่อนนะคะ โอ้โห อ่าวางเลย
จ้ะจ้ะ คนระวังระวัง
อ่าน้องบุตรเอาฝาปิดเลยค่ะระวังระวังน้ำหยดใส่เท้านะ
ฝาปิดลูก
อันนี้ทิ้งไว้กี่นาทีคะคุณป้า
อ่า ประมาณหกนาทีค่ะ
หกนาทีนะคะ
จับเวลาประมาณหกนาทีถ้าน้ำเดือดๆนะคะไม่เกินสิบนาทีค่ะขนมไข่ปลาต้องทานกันอะไรคะ
อ่า
มะพร้าวเพราะฉะนั้นเรามีมะพร้าวยังคะ
นะ
นี่ไงคะมะพร้าว
แต่ยังทานไม่ได้อะทำไงต้องขูดใช่แล้วคราว
ต้องขู ด
ใช้เป็นมือแมว
นี้เรามีผู้เชี่ยวชาญ
น้องบุตรแน่
นี่
น้องบุตรอ่าเอามะพร้าวมา
อย่างนี้ต้องขูดโชว์พี่ๆหน่อย
ก่อนแจกแจกอาวุธแจกอาวุธเอาจับวางกระถาดนี่นะเออจึ๊บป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 ึ๊บเลยขูดจากริมเข้ามาก่อนน้องโทนี่ขานู่นริมนะเข้ามาก่อนอ่าอ่ากดแล้วกดกับถาดให้แน่นๆลูกแต่มะพร้าวเนี่ยเราขูดเสร็จแล้วนะคะถ้าเราทานเลยก็ไม่ต้องเอาไปนึ่งแต่ถ้าเรายังไม่ทานเนี่ยเราก็เอามะพร้าวเนี่ยไปนึ่งไฟก่อนจะได้ไม่บูดเวลาขูดเราจะขูดริมๆก่อนเพราะว่าถ้าขูดตรงกลางก่อนเนี่ยแล้วเดี๋ยวมะพร้าวมันจะล่อนออกมา
มือแมวนี่นั่งบนโต๊ะอะไร ใช่ ค่ะ
มันจะขูดไม่ได้อีก เห็นไหมที่บ้านเขาเขาทำมะพร้าวแก้วค่ะ
โทนี่เคยกินขนมไทยอะไรบ้าง
ก็คอยอย่างเช่นขนมครกลูกชุบอะไรแบบนี้ก็เคยกินครับ
แล้วไปซื้อหรือว่าไปยังไงคะน้องบุตร
อ๋อก็เคยทำขนม ลูกชุบครั้งหนึ่งครับ
เหรอ
อ๋อ อ้าวได้แล้วมาเอามารวมกันนะ
เอารวมกัน เอานะเดี๋ยวป้าไปดูขนมอีกนะ
แกล้งน้องเขาได้ค่ะ
เออเดี๋ยวดูสิ เกลืออ้าวน้องเป็นคนเค้าเค้า
แล้วก็คลุก อ่ะคลุกครับ
นั่นแหละเค้าเค้าให้เข้ากันลูก เดี๋ยวเราจะได้ดูขนมกันว่าสุกหรือยัง
ได้ค่ะเดี๋ยวเฟย์ไปช่วย
เดี๋ยวนะ
มาเร็วมาเร็วมาดูกันเร็ว
อ้าวทุกคนมาดู
ได้ค่ะได้ค่ะมาแล้วมาแล้ว
วู้
โอ้โห
ฝีมือฝีมือ
ฝีมือพวกเราสวยนะ
โห สีนี้สวยมากๆเลยนะคะ
น่าทานไหม อ่าไปที่โต๊ะเลยไปที่โต๊ะเลย
พี่เฟย์คะระวังร้อนอ่ะทุกคนหลบแล้ว
ลบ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 อ่า
ถอยหลัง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 
อ่ามาที่นี่เลยนะคะ ตอนนี้มันเย็นแล้วเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆหยิบ
เอเย็นแล้ว
นี่ร่อนออกมาแล้วเราก็จะมาโรยมะพร้าว คลุกมะพร้าว เนี่ยนะคะเราใช้มือหยิบได้เลย
ได้นะคะ
คุณป้าคะ
ค่ะ
เพื่อน
ทำไมมันถึงไม่ฟูเหมือนกับขนมตาล
อ๋อขนมตาลนี่เราจะหมักให้มันขึ้นนะคะ คุณสมบัติของเนื้อตาลเนี่ยมันก็เหมือนยีสต์คือผงฟูเป็นยีสต์เมืองไทยนะคะมันก็จะทำหมักให้แล้วขึ้นฟูแต่นี่เราไม่ได้ทำให้มันขึ้นฟูเรานวดกันแล้วปั้นเลยเพราะถ้าฟูเนี่ยเราจะปั้นไม่ได้อ่าเดี๋ยวเราจะวางไปในไม่ต้องคลุกค่ะไม่ต้องคลุกวางลงไปเลย
อ๋อ
ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
อืม
ทำไมมันไม่ติดถาดมันติดมือหนู
เอามามือจิ้มมะพร้าวไว้ก่อนลูก
อ๋อต้องเอามือจิ้มมะพร้าวด้วยเหรอคะ
จ้ามะพร้าวมันจะมีความมันลูกนี่
ผมพี่เฟยนี่เงาเลย
เนี่ยเวลาเราอยู่บนใบไผ่เนี่ยเห็นไหมคะเราก็จะหยิบออกมาง่าย
ค่ะ
เห็นไหม อ่าดึงกันมาคนละใบ
เวลาแห้งแล้วสีมันก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะค่ะอ้าวเรียบร้อยแล้ว
ส่วนผสมของขนมไข่ปลามีดังนี้นะครับ แป้งข้าวเหนียว หนึ่งกิโลกรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยกรัม เนื้อลูกตาลยี สามร้อยกรัม น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลกรัม มะพร้าวทึนทึกขูดเส้น น้ำสะอาด
อ้าวชิม
ทอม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 
ทำทำทำโอเค รสชาติของมันนี่เหมือนขนมตาลเลยนะคะกลิ่น
ค่ะ
แต่ว่ามันแค่มันไม่ฟูมันจะนุ่มๆ
เหนียวเหนียวนิด
ใช่ โอ้โหน้ำตาล
เอาละลองลองลอง
คุณป้าเหมือนไม่กล้ากิน
กลัวไม่อร่อย
อร่อยอยู่แล้วค่ะคุณป้าสอน
นุ่มและอร่อย แห้งไม่เละ โอเคผ่าน
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเหมือนเราแข่งอะไรกันเลยนะคะ
เสาร์อาทิตย์มาช่วยป้าขายได้เลย
โอ้โหวันนี้พวกเรานี่สนุกมากๆเลยนะคะได้ทั้งกินปลาม้าแล้วก็ได้ทำขนมท้องถิ่นที่มีชื่อว่าขนมไข่ปลาประจำจังหวัดสุพรรณบุรีที่ยังอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ
บุตรก็ดีใจค่ะที่เพื่อนๆมาเที่ยวบ้านบุตรค่ะ โทนี่สนุกไหม
ครับสนุกมากเลยครับได้ประสบการณ์หลายอย่างเช่นการเก็บผักการทำอาหารแล้วก็ได้ลิ้มลองรสชาติ อาหารที่มีเฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยครับ
โอ้โหถ้าสนุกแบบนี้พวกเราต้องขอบคุณคุณป้าด้วยนะคะขอบคุณคุณป้าพร้อมๆกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอิ่มมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กติกาง่ายๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับทางรายการติดต่อมาได้เลยที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ยไทย พี บี เอส หนึ่งสี่ห้าถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หรือทางอีเมลขนมไทย แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และชมรายการย้อนหลังพร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ขนมไทยและทาง Facebook ใหม่ของเราชื่อว่า Khanomthai Thaipbs ไว้คอยต้อนรับสมาชิกตัวน้อยคนเก่งด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเราทั้งห้าคนเนี่ยต้องลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปชิมขนมท้องถิ่นที่ไหนติดตามชมให้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ
สนุกมากเลยครับ
แล้วน้องบุญล่ะพี่บุญล่ะคะสนุกไหม
สนุกค่ะ
แล้วอย่าลืมนะคะกลับไปทำขนมให้คุณแม่ทานด้วย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเฟย์เอาคุณป้าแล้วก็น้องบุญไปด้วย
ได้ค่ะได้
ไทยอะไรเอ่ย